ศรีธนญชัยเจ้าปัญญา ตอนใครจะอึดกว่ากัน ฉลามช่วยด้วย
จะเอ๋ข้าเองโว้ยไม่ใช่ฉลาม
อ้าวยายม่วงไปทำอะไรในสระล่ะ
ดำน้ำเล่นๆนะ เขาห้ามจับปลานะนี่มันเขตอภัยทานนะรู้นะข้าน่ะอาบน้ำร้อนมาก่อนนะ
และยังเล่นเหมือนเด็กอีกอ่ะ ก็นั่นนะสิ
ก็มันสนุกนี่นะวุ้ยเสียเวลาคุยดำน้ำของข้าต่อได้กว่าแวบ
หาแข่งดำน้ำเหรอแล้วเราจะไปหานักกีฬาดำน้ำมาจากไหนล่ะไอ้ดุยคิดดูหน่อยสิ ค่อยว่าค่อยว่าค่อยว่า
นั่นละเซได้ข่าวว่านักกีฬาของเมืองวสีเก่งด้วยถ้าแพ้เราต้องเสียข้าวปลา100 ตันพะยะค่ะ
100 ตันเลยเหรอโอ้โหเอาไงดีวะเนี่ยโอ้ย100 ตัน100 ตันเอ้ยเอาไงดีเอาไงดีเฮ้ยคิดออกแล้วใช่แล้วไอ้ดุยเอางี้นะเอ็งรีบไปตาม
อาศรีธนญชัยได้เลยพะยะค่ะ
มหกรรมกีฬาบ้านพี่เมืองน้อง
อูเลอูเลฮาอูลาอูลาเฮ
อ๋อสวัสดีท่านพี่สบายดีไหมพะยะค่ะนี่คือนักกีฬาของหม่อมฉันนะ
เฮ้ย
อ๋อได้ข่าวว่านักกีฬาของท่านพี่เป็นเด็กอะจะไหวเหรอ
ใจดีสู้เสือไว้ใจดีสู้เสือไว้เอาไงดีเอาไงดีล่ะฮะสีฮะ
อย่างนี้ก็ต้อง ขอคิดดูก่อนนะเจ้าค่ะ คิดออกแล้ว
เสียหน้าเชียวนะ
สีสู้สู้
สีสู้สู้สีสู้ตาย
สีสู้ตาย
เสร็จแน่
เดี๋ยวก็รู้ใครเสร็จใครเสร็จ
สีสู้สู้
สีสู้สู้
สีสู้ตาย
สีสู้ตาย
เงียบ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  ผ่านไปแล้ว5 ชั่วโมงกว่าจริงๆ
นี่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมรับรองอึดแน่
เงียบเงียบ เงียบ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 
สีสู้สู้
สีสู้สู้ สีสู้ตายสีสู้สู้
สีสู้ตาย
ไม่รอดแน่ๆเข้าแพ้เราแน่นอน
ทำไมมันนานนักหนานะนี่ฮะ
ท่าทางเด็กสีจะไม่รอดแล้วมั้งท่านพี่
มันหยาม
ยายทำไมสีถึงไม่ขึ้นมาสักทีละยาย
โอ้โอ้โอ้จริงด้วยนี่ก็นานโขแล้วนะเอ๊แกละหรือว่าสีมันจะจมน้ำตายแล้ว พูดบ้าๆนะยายสีไม่เป็นอะไรหรอกแกละมั่นใจ โอ้
จะไม่ไหวแล้วโว้ย
สีต้องชนะสีต้องชนะสีต้องชนะ
เจ้าไปเลยเหรอ
ไม่รอด ไม่รอดแน่ ป่าบ้าไปโอ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไปแล้ว ว้า ชนะขาดแล้ว
ต้องอย่างนั้นสร้างสถิติใหม่ซะด้วยท่านพี่เจ้าไหมล่ะ new record เลย ใจ
ตัดสินเร็วไปหน่อยมั้งเจ้าค่ะ
เฮ้ยไม่จริงไม่จริงไม่จริงเด็ดขาดก็ไม่เชื่อ
เห็นหรือเปล่า เมืองพี่ต่างหากที่ชนะน้องชายเอ๋ย
สีชนะสีชนะเย้
สีชนะสีชนะ
อย่าลืมส่งข้าวปลาอาหารมา100 ตันด้วยนะ
หัวเราะที่หลังดังกว่า
โอ้ย
เมืองท่านพี่โชคดีที่มีเด็กฉลาดฉลาดแบบนี้
แน่นอนแล้วเจอกันใหม่นะ
ทำไมเองถึงดำน้ำได้อึดจังเจ้าสีฮะ
ก็แอบอยู่ใต้ท้องเรือที่คว่ำอยู่อ่ะ มันมีช่องว่าง ผมก็เลยลอยคอหายใจได้สบายสบาย
โอ้โหเองนี่มันหัวแหลมจริงๆ